สวัสดีค่ะหนุงหนิงกินแซ่บสวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้า นี่ก็จะมี หมกหม้อค่ะหมกหน่อไม้แล้วก็
เอา
แกงฟักใส่ไก่นะคะ มาค่ะ อ่ะเราเริ่มได้เลยค่ะ กินข้าวพี่น้อง
จ้วง
เวลานี่ก็ ค่ำแล้วค่ะ ติดทุ่มหนึ่งแล้วหรือว่าทุ่มหนึ่งแล้วถ้าประจัก
2 ทุ่มครึ่งค่ะ
เท่าไหร่ก็แม่
3 ทุ่มแล้วค่ะ
โอ้2 ทุ่มครึ่งโอ้ย
แต่เวลา
ว่าแม่นอันทุ่มหนึ่งพี่น้องจ้า
อันน่ะ ซินเดอเรลล่ากลับบ้านแล้ว
กำลังให้กับเขาแล้วค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเมื่อวานบ่ได้ลงคลิปค่ะติดธุระค่ะ
ดังเลย
แม่ไม่ห่อไปเหรอ
อย่างนั้นต้องเอาแก้วแบบนี้มา แก้ว
ครับพี่
อยู่ได้น้ำอยู่น้ำ
สวัสดีค่ะไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานอ้วนขึ้นไหมคะ บอกกินเขาวน้ำมูหยานไง นั่งกันเล่นแล้ว
แซ่บค่ะพี่น้องเฮ็ดเองค่ะ
ไม่ได้เปิดช่องสาม
อันนี้มีคลิปอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเนาะค่ะ
น้องเจ็ด ห้องเจ็ด ห้องเจ็ด นางต้องเจ็ดไหม
คนละเจ้าแล้ว
เอาไปให้คลิปให้เบิ่งค่ะ
ไปหอเขากับเมื่อแล้ว นี่ที่แสดงหนังทุกๆปัญญาก่อน
อร่อยหรือเปล่า
พูดได้เหรอ
อร่อยค่ะ พูดได้เลยเป็นใบ้เหรอ เป็นใบยิง
แซ่บจ้าทั้งแซ่บทั้งนัว
นี่เอเอเขา
วันนี้แกงฟักแซ่บเวอร์
สอนลงก่อน
มันอยากมากินข้าวน้ำกัน
ถูกใจแกงฟัก มาเห็นฟักทองซื้อฟักทองมาแล้วเลย เต็มเลย
เมื่อวานเนาะ
เมื่อคืนนะ เชื่อปะ เอามาทำ อะไรวะเชื่อมหรือบวชอะไรเขาเรียกอะไรวะ
บัวฟักทอง
ที่ไม่ได้ใส่กะทินะยายแบบเป็นฝานเป็น
เอามานึ่งเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
มาเชื่อมเหรอ
เออเชื่อมแล้วมั้งเออ
น้ำตาล
ฉันชอบกินแบบนั้นอ่ะฉันไม่ชอบแบบใส่กะทิอ่ะ
แต่ถ้ากระโทษนะคะนั้นนะคะนั้นบัตรคงมันอยู่ เหมือนกันเลย
ปลามันนึ่งแล้วก็ราดแต่กะทิ กะทิสด
เอาเห็นเขาคุย
แบบ
ว่า ทักหากันแต่อยู่หรอ ทำให้อยู่ผู้เดียว นี่แบบ
จากพวกเราพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe อันนี้ด้วยจ้า ก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะพี่น้องค่ะ
แกงฟักอร่อย
ได้แล้วแค่ขับ
ไม่กินข้าวผัดกับ
ตัว ใคร
ทอดไข่ที่เป็นยังไง
น้องเอ็ม
แต่นางเอกมันเป็นอย่างที่มาอยู่กับบอกกัน
เอาเขาจับตัวมา อันนี้พระเอกก็เลยต้อง ว่าเป็นเมียมันไม่งั้นพ่อมันจะฆ่า
พี่ขอบความเบื้องหนังพร้อมครับ เออน่าแสบๆเนาะมื้อนี้ อันนี้ก็แซ่บนี่ก็แซ่บได้สิกินอันใด
บักม่วงกวนเลยเป็นบักม่วงสุราค่ะเก็บผิดละ
บ่มีแดดเนาะกวน3มื้อ4มื้อก็ฝนตกซุมื้อ
เออวันนี้ก็ตกไม่ใช่เหรอ
อืม
งงมากฝนอ่ะ
กวนผิดมือ
โอ้ <coughs> ตอนฟ้าร้องนึกว่าลูกนึกว่าจะระเบิดนึกว่าจะลงอยู่กลางหัว
เออตอนนั้นน่ะ
เนอะ
อืม
เอียบอกว่ามันนอนไม่รู้เรื่อง
ป่าห้องแห้งคักพี่น้อง
ตกใจอ่ะตกใจปลาลอง
ฝนตก มันเป็นตาย้าน
มันนี่นั่งแสบแล้วนั่งเติมข่าวนะคะ
เขาเข้าถึกปากนั่งเนาะ
ฮะ
เขาเข้าถึกปากนั่งนั่งก็แซ่บ
กะทิกะทิ
อยากกินแกงอันนั้นแกงหยวกกล้วย
เดี๋ยวเราจะมี
ว่าจะพาไปทำงานก่อสร้างไปครับ นครปฐม
ไปปะ
ที่ติเรียนไม่เลือดผู้หญิง
รู้สึก รู้สึกเออ
มีให้ทำอยู่หรือเปล่า
เราไม่หก
นครปฐมเลย
นั่งนี่เหรอ
ย้ายร้านตรงนี้เขาย้ายแล้วเนี่ย
ดูแลเงินด้วยเหรอ โล่งดีเนาะ
เออโล่งมาก
ผมไม่ได้ย้ายต้องมีสองร้าน
แต่ร้านนี่เหมือนมันกว้างกว่าร้านนี้นะใช่ไหม ร้านขายยา
เอ้ยซ้ำกันละมันตึกอันเดียวกัน
เหมือนดูหน้าบ้านมันกว้าง แต่มันเอานี้ออกโล่งมากเลย
ฮะ
เอาตู้นี้ออกโคตรโล่งเลยเมื่อกี้ตอนที่มาหนุนขับรถเลยเอไป <laughs> เอบอกจะไปไหนเอากูหาตู้นี้ไม่เจอ
เอก็คือไปทั้งเครื่องบอก
เออ
เอาทุเรียนในตู้เย็นมาให้แม่หน่อย ใช่ ใช่ใช่ ตู้เย็น
เขาบอกว่าสีมันเหมือนว่าเป็นแต่ขายขาวอยู่นะมันเหมือนนะ
อะไรเนาะ
ขายขาวนะ เพราะว่าโรงแรมเขาผมไม่ได้อันนี้เขาไม่มีคนอยู่เขาก่อนล็อกไว้
แต่ข้าวไม่ได้หรอกเปิดร้านมาก็เต็มหน้าร้านอยู่ลูกค้านั่งแล้ว
ตรงไหน
ขายส้มตำไข่ยำ
เนี่ย
ขายข้าวราดแกง จักสิเฮ็ดอีหยังพี่น้องจังสิได้เงินช่วงนี้ จักสิขายอีหยังค่ะ
เปิดร้านก็ต้องปิด
ว่าสิขายข้าวก็ จักไผสิมาซื้อเนาะค่ะต่างคนก็ต่างบ่มีเงินเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม
เอมึงทำไมไม่ดูบุญนาทีวะ
ทุเรียนพี่น้อง อันนี้อะไรอ่ะ
ปลากิน
เดือนนี้เจ้าของตึกลง5,000
นี่อย่างแม่
เดือนนี้เจ้าของตึกลดให้อีกเท่าไหร่10,000
น้องหูฝากว่า
ทอดไข่จะได้กินอยู่
ฮะ
แต่ต้องเลียใหม่เลียมือพี่หน่อย หนูไม่ได้แกงให้กะทิมันแตกมากนะ หนูไม่ชอบ ถ้ากะทิมันแตกมากมันจะเลี่ยน ผัดกะทิใส่พริกแกงแล้วก็ เติมน้ำลงไปนิดนึง ใส่ฟักลงไปแล้วก็เทกะทิที่หลังยกหม้อออกก็เทกะทิใส่
เออฉันก็ทำแบบนั้นแหละ
อืม
เวลาแกงกะทิอ่ะฉันไม่คั่วกะทินะ ฉันเทเอา
ค่อยเลย
กินเนาะ เอาหุ่นมากินนะอ้วน
มา กินหลายอย่างนะ
โอ้โห
อ้วนยกไว้ฉันด้วยนะสองลูก
ทุเรียนยั่วๆจ้าพี่น้องจ้า
10 ลูกเหรอ
มี10 ลูกไงก็คนละลูกไง
แม่ในถาดก็มีนะแบ่งไปกินเถอะ
บอบอ
อยู่ข้างบนตัดไปเถอะ ไอ้น้องใส่มะกะทิด้วย
เอาแค่อาหารเช้าก็พอ
บุญบักพร้าวเฮ็ดเองพี่น้อง
ซื้อหอดตอนสอบวันละเม หอดโมม
แค่นี้แหละ
คืนนี้ละ
ถ้ากินตั้งแต่เมื่อวานคงจะอร่อยแล้วทุเรียนนะพอดีเนาะ อันนี้มันเริ่มนิ่มแล้ว เมื่อวานคงจะพอดีแล้ว คงจะกรุบกรุบ เม็ดน้อยหน่อยเนาะ
เม็ดบักใหญ่
นี่เดี๋ยว
อันนี้ภูมันใหญ่ไง
โอ้โห
มันเล็กมากเลย
ตายแล้ว
โอ้
คนละลูก
ได้กินของแสบผู้เดียวเออคนละลูกแน่เลย
มีสองลูก
แล้วอันเมื่อคืนลูกเล็กไหมอู้นั่น อันที่ข่อยว่างอยู่นี่เมื่อคืนเนี่ย
ไม่เละอ่ะ
ไม่ได้กินใช่ไหม พี่เป้ได้
กินไปเองคนละครึ่ง ไม่มีใครกิน
ลูกเล็กไหม
เม็ดเลยเหรอ
เม็ดเล็ก เออคนละหน่วยดิ
อ่ะแม่กินเม็ดใหญ่บ่
อันที่ฉันกินอะเม็ดมันเริ่ม
ลูกแรกนะมันลูกมันสุกไปหน่อยนะ
ซ้ำหัวบักกันมาส่ง ก็สิดาใครอะ
ถ้ากินเมื่อวานน่าจะพอดีแม่
เออก็ต้องกินแต่หมูวาน
แซ่บค่ะ กินแล้วกันก็ได้ดอกลูกหนึ่งนะ เอาเดี๋ยวมากินเหมือน
ตื่นมาไม่มีอะไรทำทานกับข้าวกิน
ถ้าใส่ผงวุ้นเยอะเกินน่ะมันเลยแข็งมาก
ไม่แข็งนะ
ร้านหมูกระทะก็เปิดนะแต่ไปกินคนเดียวได้สิ
<laughs>
ฮะ
ไอ้นั่งโต๊ะละคน
อารมณ์เสีย
เอา
แล้วก็ไปเลยคนละโต๊ะไง
ตายใครจะทนเสิร์ฟเนาะ
หืม
ถามหน่อยใครจะทนเสิร์ฟ
ร้านนั้นก็เป็นของเราเขาตะโกนบอกกันเลยคนละโต๊ะคนละโต๊ะ
เบิร์ดน้ำ
อีหนู
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง
ดำ
คลิปนี้ขอจบสำหรับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมสปอกลืมล่ากับพี่น้องของแม่
ขอบคุณพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะคลิปนี้ขอจบสำหรับแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่